สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโคมพันตุลากัน พี่สาวโคมพันธุ์ด้วยค่ะพี่น้องป้าดอกล่ามนี่ค่ะ ป้าดอกล่าม สวนผักป้าดอกล่ามค่ะ วันนี้ก็มาเที่ยวสวนผักป้าดอกล่ามค่ะ พี่สาวค่ะ มีผักหลายอย่างค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ปลูกผักหลายอย่างมากเลยค่ะ มีผักกาดต้นหอม ผักชี กะหล่ำดอกก็มีค่ะพี่น้อง ผักกาดดอก ผักกะหล่ำปีค่ะนี่ค่ะ งามๆนี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะนี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะ ป้าดอกก็ภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ที่ผักที่ปลูกผักและงาม คุมพันก็ซื้อผักจากพี่สาวนี่แหละค่ะ เป็นการช่วยเหลือครอบครัวให้มีรายได้ค่ะนี่ค่ะ ป้าดอกกำลังนำเสนอผักกาดดอกให้ดูค่ะ งามงามค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อันนี้ก็งามเหมือนกันได้เนี่ยผักผักผักกาดเขียวปีงามงามผักกาดเขียว ผักกาดหินค่ะพี่น้องผักกาดหินบ้านเฮาเอิ้นผักกาดหิน อันกินกับแจ่วน่ะแซ่บแซ่บเด้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ดูแปลงผักป้าดอก อันนี้ผักกาดดอกนี่ค่ะป้าดอก ป้าดอกให้ดูผักกาดดอกค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สดๆเลยเด้อค่ะ พี่น้องเลยค่ะ ก็เดินชมสวนผักป้าดอกค่ะ งามหลายค่ะ พี่น้องผักก็ได้งามงามค่ะ ค่ะช่องโคมพันตุลากันนะคะนำเสนอสวนผักป้าดอกล่าม สวนผักพี่สาว อันนี้ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งนี่เก็บไปผัดแล้วเที่ยนึงเด้อค่ะ พี่น้องเนี่ยผักบุ้ง ผักบุ้งแปลงน้อยๆแต่ว่าก็ได้กินแล้ว ได้ผัดแล้วเที่ยนึงก็แซ่บคือกันค่ะ อันนี้ก็ต้นอะไรนะ มะยงชิด ต้นมะยงชิดค่ะพี่น้อง ต้นมะยงชิด ของไอ้หลานสาวหลานเขยปลูกไว้ค่ะ นี่ก็จะเป็นผัก ผักกาดดอก แปลงต้น ต้นหอมเด้อค่ะพี่น้องในต้นหอม อันนี้ก็ผักกาดดอกเนี่ยป้าดอกผาเที่ยว พี่สาวคมพันธ์พาเที่ยวชมสวนผักค่ะนี่ค่ะ งามงามเด้อค่ะผักก็ได้ ได้กินได้ขาย เป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกิน นี่ค่ะ เป็นตาสะอ่อนอยู่ค่ะพี่น้อง เขาปลูกผักเขาก็ได้อยู่ได้กินเนี่ยค่ะ ผักกาดดอกกำลังออกดอกไงค่ะ กำลังออกดอกแต่ที่ดอกใหญ่อยู่เด้ค่ะ พี่น้อง เพราะว่าสมบูรณ์ดีดีค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ขยันรดน้ำหมั่นรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยทางใบปุ่มบำรุงดอกบำรุงผลนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ให้ได้ พอเราได้เฮ็ด ได้ผักเขาที่ได้เจริญเติบโตอันนี้ก็ต้นหอมค่ะเป็นแปลงเลยค่ะ ผักกาดหินค่ะกินกับแจ่วแซ่บแซ่บหรอกโดยเฉพาะซ้อมดอกเลยค่ะพี่น้อง ซ้อมดอกนี่แซ่บหลายค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นหอมป้าดอก ต้นหอมป้าดอกล่ามค่ะพี่น้อง คลิปนี้ครูพันธ์มาอัดเสียงภาคบรรยายเพราะว่า ครูพันธ์ต่อ ครูพันธ์ลืมอ่าไมค์ ไมค์ที่ไมค์พูดอะค่ะครูคำพันธ์ลืมเสียบไมค์พูดเสียบแต่ไมค์กล้อง ขออภัยด้วยค่ะพี่น้องครูพันธ์ก็เลยได้มา มาบรรยาย มาบรรยายด้วยเสียงของครูพันธ์นี่แหละมาบรรยายอัดเสียงใส่เข้าไปค่ะก็เลยไม่ได้ยินเสียงป้าป้าดอกล่ามนี่ค่ะพี่สาวครูพันธ์ค่ะนี่ค่ะ พี่สาวก็พูดบรรยายถึงเกี่ยวกับการปลูกผัก ว่าเราภาคภูมิใจค่ะที่ เราปลูกผักได้กินค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ข้าวโพดก็ได้กินครั้งหนึ่งแล้วค่ะก็แซ่บแซ่บข้าวโพดก็ได้อ่อน อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะครูพันธ์ก็รักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่างคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้โชคดีมีชัยพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ